โอ้โหพี่น้องเจออีกแล้วนะคอกชะโดนะเนี่ย ไว้ไอ้ป๊อกนะ กำลังมุ่งหน้ากลับ สู่บ้าน สู่รังนะ นี่ ดำน้ำได้นานนะลงไปหากินข้างล่าง เดี๋ยวดูเขาจะพุ่งไปข้างหน้าเห็นไหม ไปละ ไปเจออะไรเขาต้องถอย นะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับผมวันนี้ พามาชมคอกชะโดกันอีกนะ เนี่ยกำลัง เตรียมกลับรังฮะนะเย็นๆนะ ก็ จากไปหากินน้ำลึกก็ กลับแล้วนะ นี่ โหยัวเยียกันเลยฮะนะ เยอะนะเนี่ยฮะนะ แบบเขาก็จะหายลงไป โอ้โหนู่นแม่โผล่มา เนี่ยได้เห็นตัวแม่ด้วยแม่ตัวใหญ่ด้วย นั่นแหละ นู่นครับ เดี๋ยวก็วนกลับมา พอ มืดแล้วก็คงไม่น่าที่จะ ไปหากินลึกๆหรอก บรรยากาศยามเย็นๆนะอย่างนี้แหละ มีทั้งพวกนกนะบินกลับคอนนะ เจ้าชะโดก็ต้องคงกลับรังแล้วนะคงไม่หากินทั้งคืนหรอก ก็ไปหาที่ ซุกที่พักนะ โน่นไปแล้วโน่น เนี่ยบรรยากาศของธรรมชาติสวยๆงามๆกัน อะไรก็เก็บมาฝากกันนะ นู่นฮะไปแล้วไปแล้วไปฝั่งนู้น โอ้โหเมื่อกี้โดดกระจายถ่ายไม่ทันนะนี่ ดู เยอะจริงๆ เดี๋ยวคงมีโดดโชว์กันมั่ง ดูว่าเขาจะโผล่กันตรงไหนลุ้นกันนะ มุมไหน มุมซ้ายมุมขวา หายเงียบไปนานเดี๋ยวโผล่ ดูสิจะโผล่ตรงไหน โน้นแอบไปโผล่ตรงโน้น นี่แอบมาโผล่ตรงนี้ นี่แหละเดี๋ยวน้าเล็กพาชมวิวไปด้วยนะวิวสวยๆใน บ่อน้ำเรา เนี่ย นะ อาคารริมน้ำ สวยๆมีปลาให้ชมด้วยมีคอกชะโดให้ชม วนมาใกล้ๆแล้ว เขาก็จะเริ่มเข้าหาฝั่งแล้วล่ะนะ เริ่มใกล้มืดแล้ว อยู่ลึกก็ยิ่งเป็นอันตรายนะเนี่ย เพราะว่าปลา น้ำลึกก็มีเยอะนะพวก แถวนี้มีนะฮะปลากรายนะตัวใหญ่ๆยาวเป็น เกือบเมตรอะนะมีคนเคยตกได้ อ่ะนี่ครับก็เป็น บรรยากาศของ คอกชะโดกลับรังกันนะ วันนี้ก็ให้ชมธรรมชาติสวยๆด้วย เห็นไหม นี่ สวยงามอ่ะนี่ เห็นไหม เราดูก็มีความสุขไปนะ ก็แบ่งปันกันฮะนะใครที่ไม่มีโอกาสได้เห็นก็เจอบรรยากาศแบบนี้ก็ถือว่า สุดยอดเลยฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ